ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบูบิซันไอค่ะโดยวันนี้ค่ะเราอยู่กับเกม Identity V กันอีกแล้วเย้ โดยวันนี้นะคะเราจะมาเล่นแพทริเซียนเองนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้ดิฉันขอ set perk แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เอาเซตนี้นั่นแหละ อืม ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมรับชมคลิปกันแล้ว แล้วก็เราตับดูกันในเกมดีกว่าค่ะ let's go ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้รีด้วยแล้วกันนะคะ โหลดเข้ามาไปที่เรียบร้อยกับ map โรงงานผลิตอาวุธ <laughs> อัดคลิปแต่ละรอบคือเจอ map โรงงานทุกรอบเลยอะเริ่มเกมมาไม่มีอะไรทำนะคะ ขอไปหาปั่นไฟดีกว่า เอ ไปปั่นเครื่องตรงนู้นดีกว่า อืม เครื่องตรงบ้านเล็กยังไม่ค่อยอยากจะปั่นเท่าไหร่นะ ฮัลโหลหวัดดีจากเครื่องจ๋ากดแม่งเลยละกัน ปั่นปั่นปั่น ปั่นเลยที่สบายอ่ะ skill check ขึ้นเลยเหรอ อือหือ สมบูรณ์แบบ อ่ะ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เผลอกดเดินอ่ะ อืม ปั่นปั่นปั่น ปั่นไปให้มันเสร็จนะ จะได้รีบออก อืม skill check เนี่ย ก็สำหรับคอหมูหมูของดิฉันค่ะ <laughs> อืม กดอีก skill check นี่ขึ้นบ่อยเนอะอืม ไม่รู้ทำไมถึงขึ้นบ่อยเหมือนกันน่ะ อ่ะ ขึ้นอีกแล้ว อืม ไม่ได้เอ็ม อืม จะว่าไป hunter อุ้ยพ่อมากำลังจะพูดเลย อย่า อย่าตีหนู อย่าตีหนู อย่า อ่าทำไมเขาไม่ตีอ่ะ อ้าว อย่าบอกนะว่า bot น่ะ อ่า ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน ขอข้ามหน้าต่างแบบสวยๆ เพราะว่าเราเป็นคนสวย ได้เกรดมาแล้วหนึ่งเกรดแบบฟรีๆ <laughs> ใช่เหรอวะ อืม อ่ะ เดี๋ยว อ้าว ไปแล้วเหรอ อืม เข้าไปแล้วฉันมาปั่นต่อนะ ทุกคน ดูจากทรงแล้ว hunter รอบนี้น่าจะเป็น bot นะ อะไรวะเนี่ย คือแบบจงใจกดมาไม่คิดว่าจะเจอ bot นะกลายเป็นว่าฉันเล่นกับ bot เฉยเลยนะ ปั่นตรงนี้ให้เสร็จเลยแล้วกันนะ อืม ดีพูดดีเลยประจำทุกคลิปนะคะ แล้วก็ไปปั่นตรงนั้นต่อเครื่องตรงนี้ ขอแตะหน่อย อืม ปั่น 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 อืม ทำไมมันดูเงียบจังเลยนะอ่ะ skill check ขึ้นแล้วกดอีกหนึ่ง เอาหวัดดีนางโคนม หวัดดี อ่ะโคปิงนะนั่นน่ะ หล่อนปิงเหรอ อะ แพะ อ้าว โคนมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วน่ะ อืม ปั่นไป คือแบบดันเจอ hunter ที่เป็น bot เฉยเลยนะงงนะ อืม ปั่นปั่นปั่นจังหวะนี้ไม่มีอะไรทำ ก็ต้องจงใจปั่นน่ะนะ แย่จังเลยน่ะ อยากจุกจังเลยอ่ะ hunter ไม่มาไล่เลยนะต่อให้เป็น bot แต่ก็อยากจุกอ่ะ อยากจะจุกจังเลย skill check ขึ้นอีกแล้ว อื อืมอยากจุกนะแต่อ้าวหัวใจเต้นมาฮะฮะอุ้ยพ่อพ่อมาสวัสดีครับพ่อกำลังพูดถึงพอดีเลย อืมยังไงครับพ่อบ้งไปหนึ่ง อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวชิบหายเออโดนตีเลยเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโดนบ้งเอ้ยโดน body block บ้งไปเลยหนึ่งเออ คนอะไรจะเดือได้ขนาดนั้นนะเนี่ยโอ้ย ลีเสียแผลฟรีเลยอะทุกคน คือแบบ คือ มันมันมันค่อนข้างกระตุกนิดนึงน่ะแล้วแบบเราไปเดินติดน่ะแล้วโดน body block เฉยเลยน่ะงงมากนะแก ได้แผลหนึ่งมาแบบฟรีๆแบบ เดือๆนะคะ อย่างน้อยก็โชคดีที่อ้าวอ้าว อ่ะมา มาเหลือเครื่องสุดท้ายแล้วเหรออย่าแล้วเครื่องสุดท้ายก็คือเครื่องของเรา โธ่เอ้ยปั่นเพลินนะแกปั่นเพลินอย่าลืมดูเลยนะโอ้ย คนบ้าอะไรจะเด๋อชิบหายเด๋อสุดๆเลยอืมอาบัดดีเก๋เพื่อนรักเปิดประตูหน่อยสิเก๋เก๋เก๋รอก่อนแป๊บนึงเก๋หวัดดีโคนมหวัดดี กดตรงนี้กดตรงนี้จิ้มเลยจิ้มจิ้มแรงๆแม่งเลย รีบๆเปิดเอ้าชิบหายตีนมาเอาไปไหนกันน่ะหืม เอาอ๋อตีนมาอืมไม่เป็นไรเราหน้าด้านพอบ้งไปหนึ่ง อะไรวัยรุ่นวัยรุ่นแตะออกอืมไม่โดนหรอกวัยรุ่นไม่ตาย ไม่ตายลูกไม่ตายลูกเอาเข้าไปแล้วอะ เอาเดี๋ยวดิคุณพี่กลับมาก่อนคุณพี่อยากจุกอะกลับมาก่อน <laughs> ช่างมันเลยละกันถ้างั้นก็ขอออกเลยละกันแบบสวยๆนะครับพอดีว่ามีนัดต่อไซโยนาระไปแล้วบ๊ายบาย ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะลิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไซโยนาระ